คุณผู้ชมครับการโฆษณาชวนเชื่อเชิดชูผู้นำเกาหลีเหนือเกิดขึ้นตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาจะมาในรูปแบบของสารคดีข่าวบทความไปจนถึงบทเพลงในวาระต่างๆนะครับขณะที่การนั่งเก้าอี้ผู้นำรุ่นที่ 3 ของคิมจอง-อึนก็เริ่มที่จะกระชับอำนาจมากขึ้นเพื่อให้มีความทัดเทียมกับคิมอิลซุงผู้นำรุ่นที่ 1 และคิมจอง-อิลผู้นำรุ่นที่ 2 ครับ ภาพจากสถานีโทรทัศน์ KRT ของทางการเกาหลีเหนือได้เผยให้เห็นการประดับภาพของคิมจองอึน
의를 가지는 역사 적인 의식장이 뭐 김정은 동 지께 서는 우리 당과 혁명의 장래 운명에 있 어는
บนอาคารเรียนโรงเรียนแห่งใหม่ของเจ้าหน้าที่พักแรงงานเกาหลี
조선 노동당 중앙위원회 정치국 중앙기관 각 보당위원회 일꾼들 당과 지방의 중요 단위 당 책임 충실한
โดยภาพขนาดใหญ่ของผู้นำเกาหลีเหนือถูกประดับไว้เคียงคู่กับภาพของคิมอิลซุงผู้นำรุ่นที่ 1 ผู้เป็นปู่
새 시대의 당 간부들을 키워내라를 하셨습니다.
และคิมจองอิลผู้นำรุ่นที่ 2 ผู้เป็นพ่อ การประดับภาพผู้นำเกาหลีเหนือทั้ง 3 รุ่นบนอาคารถือเป็น
제반 과업들을 구체적으로 제시하셨습니다.
การประดับไว้ครั้งแรกนับตั้งแต่คิมจอง-อึนก้าวขึ้นสู่เก้าอี้ของผู้นำเกาหลีเหนือเมื่อปี 2012 ครับ สำหรับการเชิดชูผู้นำเกาหลีเหนือผ่านบทเพลงก็จุดกระแสถกเถียงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เกาหลีใต้บอกว่าเตรียมที่จะปิดกั้นการเข้าถึงเพลงเชิดชูผู้นำเกาหลีเหนือเพลงนี้มีชื่อว่า Friendly Father หรือว่าบิดาผู้เป็นมิตรครับถูกปล่อยครั้งแรกเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วท่วงทำนองเนี่ยฟังสบายทำให้เพลงนี้ได้รับความนิยมอย่างมากบนโลกออนไลน์ครับ
Friendly Father หรือพ่อผู้เป็นมิตร เพลงฮิตที่มีทำนองสดใส สอดแทรกไปด้วยเนื้อหาเชิดชูคิมจอง-อึน ผู้นำเกาหลีเหนือวัย 40 ปี มิวสิกวิดีโอนำเสนอภาพของผู้นำรุ่นที่ 3 แห่งเกาหลีเหนือ แตกต่างจากการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อในอดีต คิมไม่ได้ยืนชมการทดสอบอาวุธด้วยท่าทีอันน่าเกรงขาม แต่กลับเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยด้วยท่าทีอันเป็นมิตร ขณะที่ประชาชนในมิวสิกวิดีโอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเข้าถึงเทคโนโลยีทันสมัยเหมือนประเทศอื่น ๆ เนื้อหาระหว่างบรรทัดของ Friendly Father ตอกย้ำว่าบทเพลงนี้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อของตระกูลคิม แม้ว่าการแต่งเพลงเชิดชูผู้นำเกาหลีเหนือไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เนื้อหาในบทเพลงนี้มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิม Friendly Father เริ่มหันมาใช้คำว่าพ่อและผู้ยิ่งใหญ่ ในการพูดถึงคิมจอง-อึน หลังจากสองคำนี้ถูกสงวนไว้ใช้กับคิมอิลซุง ผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือ และปู่ของคิมจอง-อึน
와 탁월한 영 도로
การใช้คำที่เปลี่ยนแปลงไปในบทเพลงนี้
거창한 세계적 당무위원회 위원이며 내각
อาจสะท้อนให้เห็นถึงการพังงาดขึ้นสู่เก้าอี้ผู้นำสูงสุด Friendly Father ได้รับความนิยมบนโลก TikTok เพราะท่วงทำนองฟังเพลิน จนหวนคิดถึงเพลงป๊อปยุคเก่า ทำให้หน่วยงานกำกับดูแลสื่อเกาหลีใต้ เตรียมงัดไม้แข็ง ปิดกั้นการเข้าถึงมิวสิกวิดีโอทั่วประเทศ เนื่องจากบทเพลงนี้เป็นการก่อสงครามจิตวิทยา ด้วยการเผยแพร่เนื้อหาเชิดชูคิมจองอึนเพียงฝ่ายเดียว ท่ามกลางการจับตามองถึงความเสี่ยงของการเผชิญหน้าทางการทหารของสองเกาหลีไม่กี่เดือนที่ผ่านมา Friendly Father ยังสะท้อนให้เห็นการงัดข้อกันผ่านบทเพลงระหว่างคิมป๊อปกับเคป๊อปได้อีกด้วย